อ่านี่ก็จะเป็นผลงาน ผลงานสำหรับปูนเนาะ งานปูน ก่ออิฐบล็อกขึ้นมาประมาณนี้ครับอ่านอกจากคราวที่แล้วเรา ได้เทคันคอเอาไว้เนาะ คันคอเสร็จแล้วเราก็ตั้งเสา ตั้งเสาอย่างนี้ ตั้งยาวไปนู้นครับอันนั้นคือป่าเขาทำให้เรียบร้อยที่เขียวๆ แล้วก็ต่อมาจากนี้ สามช่อง ครับ นี่ก็คือสร้างครับผม เนาะเรามาฝังเสาตัวนี้ ยึดกับนี้ แล้วก็ได้ขึ้นรถไว้ ขึ้นรถ เพื่อให้มี มีหมามีอะไรวิ่งเข้ามาในบ้านนะครับ ก็กั้นไว้อย่างนี้ไปก่อน ก็คือแบบกั้นน้ำกั้น พวกอะไรต่างๆอย่างนี้ครับอยู่ในป่ามาตรงนี้มันจะเป็นป่า อยู่หน่อยนึง ที่ดินเปล่าๆไม่มีเจ้าของเขามาทำอะไรเลย ไม่มีคนอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับงานปูน ขอฝากไว้ด้วยนะครับอ่ามีใครแบบ ชอบอะไรแบบเล็กๆน้อยๆอยากปรับปรุงตกแต่งบ้านอะไรยังไงนิดๆหน่อยๆต่อเติมอย่างนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับอ่า ติดต่อเข้ามาได้ครับ ครับ ช่างปูนของเราก็ ชื่อว่าภูแสงนะครับภูแสงภูแสงติดต่อเข้ามาได้ครับ <laughs> สำหรับผมเรียกว่าช่างเล็กครับ <laughs> ครับอ่าหากชอบ หากชอบหรือถูกใจงานแบบผลงานเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ หากต้องการเรียกใช้ก็ยินดีรับใช้บริการครับผม ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ